สวัสดีครับคุณลูกค้า follower ผู้ติดตามทุกท่านนะครับหรือว่าลูกค้าที่กำลัง ผ่านเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ทุกๆท่านอยู่กับศรีธาราโฮมนะครับ บริษัทของเรารับเหมาต่อเติมตกแต่งภายในเนาะซึ่งวันนี้ผมจะพามาดูงานต่อเติมภายในนะครับครัวหลังบ้านของทาวน์โฮมนะครับผมจะพาไปดูว่าเราต่อเติมอะไรกันบ้างนะครับอธิบายละเอียดเลยตั้งแต่การลงเข็มคานนะครับไปถึงโครงสร้างต่างๆหลังคาเคาน์เตอร์ ครบหมดเลยในวันนี้นะครับอ่าก่อนจากนั้นเนี่ยขอแนะนำนิดนึงตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการศุภาลัยเบลล่าวงแหวนรามอินทรานะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงนะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมมาดูผลงานกันได้นะครับซึ่ง signature ของเราเลยเนี่ยก็คือทุกที่ที่เราไปทำการต่อเติมจะมีป้ายชื่อบริษัทของเรานะครับแปะอยู่หน้าประตูรั้วบ้านนะครับลูกค้าสามารถ หาข้อมูลดูจากตรงนั้นได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube นะครับเรามีทุกช่องทางบริการเลย อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปดูครัวด้านในกันเลยครับลูกค้าเชิญได้เลย ตัวนี้ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นโครงสร้างบ้านเดิมนะครับเราไม่ได้มีการไปต่อเติมใดๆเพิ่มนะฮะภายในบ้านสำหรับถังนี้นะ ที่เราต่อเติมก็คือด้านหลังตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าด้านหลังตรงนี้ครับแต่เดิมเนี่ยเอ่อเป็นที่โล่งๆนะครับไม่มีโครงสร้างอย่างที่ทุกๆท่านกำลังเห็นในคลิปวิดีโอนี้เป็นที่โล่งๆเลยนะครับเพราะว่าโครงการเนี่ยเอ่อ เขาไม่ได้ทำครัวไว้ให้นะครับ อ่าพื้นด้านหลังเนี่ยจะเห็นแค่จะมีแค่พื้นเทคอนกรีตสำเร็จรูปสำหรับลานซักล้างแค่นั้นเองนะครับจะไม่ได้มีผนังไม่ได้มีหลังคาให้ นะครับทีเนี้ยคุณลูกค้าของบ้านหลังนี้ครับก็ทำการติดต่อเราเข้ามาเนาะเพื่อทำการ วัดพื้นที่สำรวจหน้างานนะครับประเมินราคาออกใบเสนอราคาออกแบบสามมิติขั้นตอนนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเมื่อลูกค้าดูแบบสามมิติอะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ก็ทำการทำสัญญาว่าจ้างกันนะครับ งานที่ออกมาก็จะได้อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าข้างในเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะฮะภายในครัว ตามผมมาได้เลย อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับตอนนี้เราอยู่ในครัวนะครับครัวที่เป็นครัวต่อเติม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ไม่มีส่วนใดเป็นของบ้านเลยและก็ไม่มีส่วนใดยึดติดกับบ้านเลยนะครับซึ่งตัวนี้จะดีตรงที่ว่า ไม่หลุดประกันนะครับไม่มีปัญหากับประกันของทางโครงการนะ หลาย ๆ อย่างที่ลูกค้ากำลังเห็นไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ ตู้ลอย hood พวกนี้เดี๋ยวผมจะไล่อธิบายทีละอย่างให้ฟังนะครับ ขออนุญาตเริ่มจาก งานฐานรากก่อน งานพื้นนะครับผมงานพื้นที่นี่ครับ เนื่องด้วยกฎของโครงการนะครับ ไม่อนุญาตให้ลงเข็มไมโครพายนะครับ เนื่องจากระยะ บ้านใกล้ๆเคียงกันเนี่ยอาจจะเกิดการร้าวการอะไรได้นะครับ ผมก็เลยนำเสนอลูกค้าเป็นลงเข็มแบบกลุ่ม ก็คือหนึ่งหลุมเนี่ยมีสามต้น เข็มที่ใช้เป็นเข็ม ไอ นะครับ ระยะความลึกก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย นะครับ ก็จะแนะนำเริ่มต้นที่สามเมตรไปถึงหกเมตรนะครับ ลงหลุมละสามต้นเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บ ทั้งหมดลงลงแปดหลุมนะครับ เสร็จปุ๊บ เรามีการทำ footing นะฮะ ทำ footing เสริมเหล็กข้ออ้อยเบอร์สิบสองนะครับ ผูกเหล็กเท footing เลย ขนาดประมาณ กว้างสูงลึกนะครับห้าสิบเซนติเมตรนะครับห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ หลังจากนั้นเนี่ยพอทำ footing แปดหลุมเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำคานนะครับทำคานยาวเลยเสร็จปุ๊บ ก็จะมีคานซอยนะครับตามหลุมต่างๆ เพื่อเชื่อมเข้าหากันเพื่อรับน้ำหนักโครงสร้าง พอทำคานเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ทำการผูกเหล็กนะครับ เหล็กเส้นนะครับ เบอร์เก้านะครับ สามหุนนะฮะ ผูกเป็นตะแกรงเพื่อ การกระจายตัวของน้ำหนักโครงสร้างนะครับ เพื่อรับน้ำหนักตรงนั้น เราไม่ใช้ไม่ได้ใช้ไวเมทสำเร็จรูปนะครับ เราใช้ผูกเหล็กเองนะระยะการผูกของเราเนี่ยอยู่ที่ at ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ระยะห่าง ยี่สิบเซนติเมตรผูกเหล็กเสร็จปุ๊บเนี่ย เราเทพื้นตามแนวยาวทั้งหมดเลย เทพื้น โดยรอบหมดเลย พื้นที่เราเทเนี่ยขอบขอบมุมครับ ทุกมุม เราทำการรองโฟมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำหนักมันไปเกิดการกดทับกับบ้านด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังนะครับ หรือแม้แต่ตัวบ้านเอง ก็ทำการรองโฟมไว้นะครับ พอเทพื้นเสร็จแล้วปุ๊บงานต่อไปก็จะเป็นงานปูกระเบื้องนะครับ เราก็จะปูกระเบื้องอย่างที่เห็นเลย ตัวนี้เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับ ซึ่งกระเบื้องลายไม้ตัวนี้ คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าช่างเลือกกระเบื้องให้แล้วจะถูกใจหรือเปล่า อันนี้ผมตอบได้เลยว่าไม่ถูกใจแน่นอนนะครับ step ของของพวกเราก็คือ ผมจะให้ลูกค้าเนี่ยไปเลือกซื้อกระเบื้องตามศูนย์การค้าต่างๆ ได้เลยนะครับ ที่อยู่ใกล้โครงการก็ จะเป็นบุญถาวรโฮมโปรเมกะโฮมเลือกได้หมดเลย ทีนี้พอลูกค้าเลือกเสร็จแล้วเนี่ย ลูกค้าก็ทำการถ่ายรูปครับ ลายกระเบื้อง โค้ดต่างๆของกระเบื้อง แล้วก็ส่งมาให้ทาง แอดมินได้เลย ซึ่งแอดมินก็จะรับหน้าที่ต่อ เพื่อเอาโค้ดตรงนี้ครับไปซื้อกระเบื้องมาปูให้เอง โดยที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้วนะครับ ทั้งหมดอยู่ในแพ็กเกจแล้ว ลูกค้าสามารถเลือกตามใจได้เลย นะครับ ต่อมางานกระเบื้องเสร็จแล้วปุ๊บ ก็พอพื้นกระเบื้องเสร็จเนี่ยเราก็ทำการก่อผนังนะครับ ผนังที่ก่อทั้งหมดใช้อิฐมวลเบานะครับ อิฐมวลเบาทั้งหมดเลย ก่อฉาบ skim ทาสีนะครับ อย่างที่เห็นในรูปตรงนี้ เนี่ยคือเราทาเป็นผนังอิฐมวลเบา ซึ่งเราทาสี เอ่อเช็ดล้างได้ให้ลูกค้านะครับ ซึ่งสีตัวเนี้ย เหมาะกับครัวมากๆ จะเป็นคราบน้ำมัน คราบซอส คราบเศษอาหาร เอาอยู่เลยสามารถเช็ดล้างได้ในตัวนะครับ เสร็จปุ๊บอ่าพอมีกำแพงปุ๊บ มีหลังคา หลังคาที่เห็นตัวนี้นะครับเป็น พี ยู Foam นะครับฉนวนหนา สอง นิ้วนะครับ ของศรีธาราเราใช้สเปคหนา สอง นิ้ว กันร้อนกันเสียงได้นะครับ ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดฝนตกแล้วเนี่ย ฝนตกหนักเราอยู่ในบ้านปิดประตูสนิทเนี่ย แทบไม่ได้ยินเสียงของหลังคาเลยนะครับ พอเป็นหลังคาโครงเหล็กปุ๊บไฟนะครับ ไฟเป็นแบบโคมนะ แบบโคมมีทั้งแบบกลมแบบสี่เอ่อแบบสี่เหลี่ยมนะครับ แสงเลือกได้จะเอา warm white daylight เลือกได้หมดเลย ตัวนี้ไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะครับ อยู่ในแพ็กเกจแล้ว การเดินไฟต่างๆครับ ลูกค้าจะเห็นว่า เราเนี่ยจะไม่ได้ทำสายไฟเปลือยนะครับ จะ เดินร้อยท่อทั้งหมดทุกๆจุด จะเป็นสายไฟที่ร้อยผ่านท่อทั้งหมด นะครับ เดินไฟร้อยท่อทั้งหมด และไฟ ไฟที่เราใช้นะครับ อย่างเช่น ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหมนะ ไฟตัวนี้ จะเห็นว่าไม่มีสายแล้ว เพราะว่าเราอะทำสายกรีดฝังผนังนะครับ กรีดฝังผนังไปเลยก็ จะเหมือนในบ้านเลย เพื่อช่วยในเรื่องของความสวยงามนะครับ เสร็จปุ๊บ พอไฟเสร็จแล้วมาที่ไฮไลท์ใหญ่ของเราเลยตัวนี้ ไฮไลท์ตัวนี้ก็คือ เคาน์เตอร์ ชุดนี้นะครับ ถ้า คุณผู้ชมสังเกตเนี่ยเคาน์เตอร์ชุดนี้ จะเป็นเคาน์เตอร์ก่อปูนปูกระเบื้องนะครับ ใช้หน้าบานสำเร็จรูปนะ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ชุด หน้าบานก่อน หน้าบานนะครับในแพ็กเกจจะเป็นของแบรนด์ King ทั้งหมดนะครับ มีหลายสีให้ลูกค้าเลือกเลย จะสีอ่อนสีเข้มนะครับ มีทั้งหมด พอเป็นหน้าหน้าบานตัวนี้ในเซตนะครับ จะจัดให้สี่ชุด ก็จะเป็นตั้งแต่หน้าบานคู่นะครับ บานแก๊สนะครับ แล้วบานคู่อีกบานหนึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็นบานลิ้นชักนะครับ ในการจัดวางต่างๆนะครับ เราจะมีการออกแบบสามมิติให้ลูกค้าฟรี นะครับ ว่าลิ้นชักเอ่ยบานเดี่ยวเอ่ยจะอยู่ตรงไหนสลับยังไง เราออกแบบให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่มทำงานจริง นะ เอ่อโอเค กระเบื้องก็เช่นเดียวกันกับกระเบื้องพื้นเมื่อสักครู่ก็ให้ลูกค้าเลือกลายได้เลยนะครับ เหมือนกันกระเบื้อง top ในโปรโมชั่นเนี่ยก็จะเป็น top กระเบื้องนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกลายได้เช่นกัน นะครับพอเป็น top แล้วเนี่ยขอบขอบครับเราจะใส่คิ้วอ่า ใส่คิ้วตัวนี้ครับ เพื่อ ประสานรอยต่อให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นว่าเราใส่คิ้ว รอบเลยนะครับ ใส่คิ้วรอบทั้งหมดเลย พอปูกระเบื้องเคาน์เตอร์แล้วนะครับ แน่นอนผนังตัวนี้ ก็ปูกระเบื้องเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าเราปูตั้งแต่เคาน์เตอร์ไปจนถึงเพดานเลย ปูชนเพดานฝั่งนี้ก็จะเห็นว่า กระเบื้องของเราอะครับชนเพดานเลยนะครับ ชนไปถึงแนวหลังคาเลยตัวนี้ก็เป็นความสวยงามเหมือนกัน นะ พอเป็นเคาน์เตอร์แล้ว อ่างล้างจานตัวนี้ที่ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ครับตัวนี้ในเซ็ตโปรโมชั่นนะครับผมมีของแถมให้สามรายการ ก็คือ ลูกค้าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะก็จะมีซิงค์นะครับเครื่องดูดฝุ่นนะครับหรือเครื่องกรองน้ำซึ่งคุณลูกค้าหลังเนี้ยเลือกเป็นเป็นซิงค์ล้างจานนะก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ อ่าผมพาแวะดูใต้ซิงค์ล้างจานนิดนึง พอเป็นงานต่อเติมอะครับลูกค้า ซิงค์ล้างจานของต่อเติมมันอาจจะมีเศษอาหารนะครับตกไปอยู่ในบ่อบำบัดบ่อ service เราได้ซึ่งเวลาเราต่อเติมไปแล้วเนี่ยการจะเปิดฝาขึ้นมาทำได้ อาจจะไม่สะดวกนักนะครับเราก็เลยเนี่ยครับ ใส่ถังบำบัดแยกก็คือเศษอาหารจากอ่างล้างจานจะถูกกักอยู่ในถังนี้เหลือแต่น้ำที่โดนกรองแล้วเนี่ยออกไปยังบ่อ service ของโครงการซึ่งเวลาเราจะ service เราจะตักเศษอาหารทิ้ง ทุกอย่างสามารถทำได้ตรงนี้เลยนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้ hood ดูดควันตัวนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่า hood ดูดควันนะจะไม่ได้อยู่ในเซ็ตโปรโมชั่นของเรานะครับสาเหตุที่เราไม่ได้นำมารวมในเซ็ตโปรโมชั่นเพราะว่า ลูกค้าบางท่านนะครับมีความชอบไม่เหมือนกันบางท่านชอบสีขาวสีดำแบบเป็นแก้วแบบเป็นเหลี่ยมเป็นกลมตัวนี้ก็เลยให้ลูกค้าเลือกซื้อเองได้เลยนะครับเราบริการติดตั้งให้ในบริการติดตั้งของเราเนี่ยอย่างเช่นเคสเนี้ยครับ hood ตัวเนี้ยมันไม่ได้มี ตัวตัวฝาครอบท่อมาให้นะครับเราก็ทำการ เดินฝาครอบท่อให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้ยิปซัมซีไลน์นะครับ เดินฝาครอบท่อฉาบโป๊เรียบทำสีให้ใหม่ทั้งหมดนะครับก็จะดูเป็นชุดเดียวกับ ของบ้านให้ความสวยงามมากๆเลย แล้วก็จะมีปลั๊กนะครับปลั๊กสำหรับใส่ฮูดแอบอยู่หนึ่งตัวนะครับอยู่ด้านหลังอ่าตัวนี้เราก็เดินฝั่งผนังเช่นเดียวกัน สำหรับเสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ ถัดมา ตู้ลอยนะครับ ชุดตู้ลอยตัวนี้ก็เป็นของคิงเหมือนกันนะครับเราดำเนินการติดตั้งให้ลูกค้าลูกค้าเลือกซื้อได้เลยจะเป็นตู้เล็กตู้ใหญ่ตู้เดี่ยวตู้วางของนะครับเลือกได้หมดเลย เราทำการติดตั้งให้นะครับ ตามผมมาทางนี้อีกนิดนึงบริเวณนี้ครับ ถามว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำเคาน์เตอร์ให้เต็มนะครับ มีสาเหตุอยู่อย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ พอเป็นครัวแล้วเนี่ยผมจะชอบเอ่อแนะนำลูกค้านะครับผมอยากจะแนะนำลูกค้าว่าควรจะเอาตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าครับมาใส่ไว้ในครัวให้หมดบ้านเราจะได้เหลือที่ว่างกว้างขึ้นไว้ทำอื่นๆในบ้านเรานะครับ ซึ่งสเปซตรงนี้ครับ การจัดวางก็คือตรงนี้วางเครื่องซักผ้านะครับจะเห็นว่ามีท่อน้ำดีก๊อกสนามให้นะครับมีท่อน้ำทิ้งฝังพื้นให้นะครับหนึ่งจุด ปลั๊กสำหรับเสียบเครื่องซักผ้านะครับตรงนี้วางตู้เย็นนะครับตู้ใหญ่ตู้เล็กก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับเราก็จะทำการจัดสรรพื้นที่ให้มันเพียงพอกับตู้เย็นของลูกค้า ถัดมา หน้าต่างบานสไลด์หนึ่งบานนะครับ เป็นบานเล็กตัวนี้ถามว่าทำไมต้องใส่หน้าต่าง เพราะว่า ในการต่อเติมของทาวน์โฮมอะครับพอเราต่อเติมเต็มแล้วเนี่ยจะค่อนข้างเอ่ออากาศจะไม่ได้ถ่ายเทดีนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำ ที่ที่มีลมทางให้ลมเข้าและลมออก ซึ่ง ทางลมเข้าก็คือมีอยู่ละเป็นเป็นประตูนะครับ เป็นประตูอลูมิเนียมอบสีขาวนะครับ มาพร้อมกับชุดตัวล็อกชุดมุงลวดในตัว พอมีลมเข้าปุ๊บ ก็จะมีลมออกที่ตัวนี้ มันจะทำให้ครัวของเราอะครับไม่อบ แล้วก็มีอากาศถ่ายเทได้อย่างตลอดเวลาตอนที่เราเปิดอยู่นะครับ อ่าเดินไปประตู ผ่านประตูมานะครับ ตรงนี้ จะ มุมกล้องอาจจะแคบนิดนึงนะครับ คุณลูกค้า ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้หลังบ้านเนี่ยมันยาวประมาณหกเมตรห้าสิบนะครับเรื่องเราก็จะแบ่งประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตร ไว้ทำโซนซักล้างด้านนอก อย่างเช่น ไว้สำหรับลูกค้าที่อาจจะซักถุงเท้า ซักผ้าขี้ริ้วที่ต้องซักมือนะครับ สามารถซักตรงพื้นนี้ได้เลย ซักเสร็จปุ๊บเนี่ย ซักเสร็จปุ๊บเทน้ำตรงนี้ได้เลย เราจะมี ตรงนี้ให้ครับ อ่า เป็น floor drain น้ำลงท่อน้ำทิ้งให้ครับ แต่ว่าตรงนี้ลูกค้าอาจจะต้องระวังเรื่องเรื่องเศษพวก เศษขยะนิดนึงว่าอย่าให้มันลงไปตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดลงไปจริงๆก็ สามารถเปิดขึ้นมา service หยิบออกมาทิ้งได้นะครับ ตรงนี้ก็อยู่บนโครงสร้างเดียวกับกับการต่อเติมเมื่อสักครู่นะครับ กระเบื้องก็ลูกค้าเลือกได้เช่นเดียวกัน ก็ตรงนี้จะแนะนำเป็น กระเบื้องให้ลูกค้าบอกเอ่อพนักงานขายว่าอยากได้กระเบื้องที่โดนน้ำได้แบบไม่ลื่นนะครับ แล้วก็เลือกได้เลย เราก็ทำการปูให้แบบนี้ ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ มีต่อท่อน้ำ ให้หนึ่งจุดสำหรับ ซักมือนะครับ หรือทำกิจกรรมต่างๆของลูกค้า พวกนี้ ชุดตากผ้าสำเร็จรูปตัวนี้ลูกค้าสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ ทางเราบริการติดตั้งให้นะ ลูกค้าชี้จุดได้เลยอยากติดจุดไหนเราบริการติดตั้งให้ทั้งหมดนะครับ ถัดมา ตรงนี้อย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่ว่าถ้าเกิดบ้านเราเป็นปูนทั้งหมดเนี่ยมันจะอบอ้าวนะครับ จะหายใจไม่ออกนะ ก็เลยแนะนำลูกค้าว่าตรงเนี้ยทำเป็นระแนงนะครับ จะเห็นว่าระแนงเป็นช่องลม นะครับ เพื่อให้มีลมเข้ามีอากาศเข้านะครับ ระแนงตัวนี้ลูกค้าเลือกสีได้จะเอาลายไม้สีน้ำตาลสีดำสีขาวได้หมดนะครับ หลังนี้เป็นสีเทานะ ด้านบน นะครับจะเป็นหลังคาไฟเบอร์กลาส โปร่งแสงมีแสงผ่านได้นะครับสำหรับการตากผ้าของเราที่ต้องการความร้อนจากจากแสงแดดก็ สามารถตากตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ช่วยให้บ้านสว่างในตอนกลางวันด้วยนะครับ จริงๆด้านหลังเนี่ยจะมี รางน้ำนะครับ รางน้ำเราจะมีสองเส้นแต่ว่าด้วยด้วยพื้นที่ครับมุมกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะรางน้ำสแตนเลสด้านบนนะครับรางน้ำสแตนเลสด้านบนจะอยู่ด้านหลังของบ้านทั้งหมดเลยตามแนวยาวนะครับ แล้วก็จะมีรางน้ำตรงนี้อีกหนึ่งตัว ตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับแต่เราทาสีทับไว้ตัวนี้เนี่ยเป็นรางน้ำ ระหว่างบ้านกับรั้วครับเพราะว่ากฎของโครงการเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนิดนึง ตรงนี้จะเป็นรางน้ำนะครับเนี่ยตรงนี้ กฎของโครงการก็คือตัวต่อเติมกับรั้วห้าม
พอทำเว้นไว้อย่างน้อยสิบเซนปุ๊บเนี่ย เอ่อเวลาฝนตกนะครับน้ำสาดลงมาข้างล่างนะครับ เอ่อก็จะโดนเดรนลงในรางตัวนี้นะครับแล้วก็ไหลผ่านท่อ เอ่อเพื่อไปรวมกับท่อน้ำจากหลังคานะครับแล้วก็ ถ่ายลงนะครับสู่ floor drain ที่เราได้ทำการเจาะเอาไว้ให้นะครับ จะเห็นว่าน้ำทั้งหมดนะครับจะมีที่มาที่ไปไหลลงสู่ floor drain ทั้งหมดนะครับจะไม่มีการไหลลงสู่บ้านเพื่อนบ้านหรือว่าไหลสเปะสปะลงสู่พื้นนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆของตัวการต่อเติมครัวตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆคนใดสนใจหรือว่าอยากรู้อยากปรึกษานะครับในส่วนของการต่อเติมครัว ว่าตรงนี้ดีไหมไม่ดียังไงนะครับใช้พื้นที่อย่างไรดีต่อเติมแบ่งโซนอย่างไรนะครับปรึกษาพวกเราได้ครับพวกเรายินดีให้คำปรึกษาเพื่อนๆทุกข้อสงสัยเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ดูกันมาถึงตรงนี้เนาะหากเพื่อเป็นการนะครับไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของพวกเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตาม นะครับและฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ